แพ็คกระเป๋าไปมัลดีฟสี่วันสามคืนนะครับเก็บไว้หน้าไปหลายตรงกันนะ <laughs> เผยผิวนิดนึงกางเกงขายาวก็เอาไปบ้างเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีมันต้องแบบมีไปดินเนอร์อะไรเงี้ยในโรงแรมนะ เออลืมบอกผมจะไปพักที่มันอาจจะไม่ใช่โรงแรมที่เป็น top of mind ของผมมาก แต่ว่าคือมันแพงแหละมัลดีฟอะแบบคืนตั้งแบบหลายหมื่นนะเนาะไปมาเริ่มกันเลย โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LufyyyKoon นะครับ วันนี้เราจะมาแพ็คกระเป๋าไปมัลดีฟสี่วันสามคืนนะครับ ผมก็จะมาแชร์ว่าผมแพ็คอะไรไปมัลดีฟบ้างนะ ก็จะมีตั้งแต่
เสื้อกางเกงรองเท้าอุปกรณ์เครื่องใช้ accessory ต่างๆ เครื่องสำอางน้ำหอมไดร์เป่าผมอะไรเงี้ยก็เผื่อจะเป็นแบบ
ประโยชน์หรือว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจในการแต่งตัวให้กับหลายๆคนนะครับไปมาเริ่มกันเลย จริงๆผมก็ทำการบ้านมาบ้างแล้วนะ คิดว่าน่าจะเอาตัวประมาณนี้ไป อันนี้คือเสื้อของ Dolce Gabbana มันเป็นความสีขาวแล้วก็แบบทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเข้ากันได้ดี เสื้อเสื้อกล้ามใช่ไหมเพราะมันต้องแบบเผยผิวนิดนึง อันนี้ก็ดูมีความเป็นทะเลทะเลนิดนึง อันนี้ก็เป็นของ Dolce Gabbana กางเกงว่ายน้ำกางเกงว่ายน้ำเนี่ยเอาตัวนี้ไป นะ อันนี้คือของ Polo Ralph Lauren นะครับกางเกงขาสั้นชิโน อันนี้ของ Abercrombie and Fitch เป็นสีแบบสีน้ำตาลเบจนิดนึงก็คิดว่าน่าจะได้นะ อันนี้กางเกงว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งเกงว่ายน้ำไปหลายตัวกันนะ <laughs> อันนี้กางเกงว่ายน้ำขาสั้นนะครับ ก็ของ Dolce Gabbana นะ มีความเป็นแบบลายทะเลทะเลอะไรเงี้ย ก็สวย อืมกางเกงว่ายน้ำ <laughs> กางเกงว่ายน้ำอีกแล้ว นี่กางเกงว่ายน้ำของ Dior นะ เป็นลาย Oblique นะครับ อืม กางเกงช้างใช่ไหมเขาฮิตกัน เราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ต้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ซื้อมาจาก Shopee กางเกงขายาวก็เอาไปบ้างเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีมันต้องแบบมีไปดินเนอร์อะไรเงี้ยในโรงแรมนะ ตัวแรกเป็นกางเกงนี้เป็นเป็นยีน แต่ว่าเป็นยีนลาย Dior Oblique มันใหญ่ๆนิดนึงอ่ะ คิดว่ามีความ summer แล้วก็มีกางเกงขายาวลินินใช่ไหมไปทะเลมันก็ต้องลินินแหละ อันนี้กางเกงขายาวลินินสีขาวนะครับของ เอช แอนด์ เอ็ม นะ ขาสั้นอีกตัวสีขาวนะครับ ก็เป็นความแบบลายแบบกะลาสีนิดนึงอ่ะ ให้ความแบบ summer summer หน่อย มีอีก อันนี้ก็เป็นกางเกงลินินที่เคยโชว์ไปใน อี พี ที่แล้วนะ ของร้าน เจ บี บี นะครับ เป็นสีเป็นลินินอ่ะ สีเบจ เผื่อแบบไปดินเนอร์อะไรเงี้ย เพราะว่าไปร้านอาหารในโรงแรมมันจะต้องแบบเป็น มันต้องมี dress code นิดนึงอ่ะ คือก็เป็น casual ได้ แต่ว่าบางที่มันก็แบบขาสั้นไม่ได้กางเกงว่ายน้ำไม่ได้ก็ต้องก็ต้องศึกษาก่อนนะ ผมจะไปพัก เออลืมบอกผมจะไปพักที่คอนราดมัลดีฟนะครับ สาเหตุที่ไปที่นี่เพราะว่าแลก point ได้ คือมันแพงแหละมัลดีฟอะแบบคืนตั้งแบบหลายหมื่นนะเนาะ ก็ใช้ point ของโรงแรมอะแลกมันอาจจะไม่ใช่โรงแรมที่เป็น top of mind ของผมมาก แต่ว่าประหยัดไปได้เยอะ เพราะว่าถ้าเราจองจ่ายเงินเองอะโรงแรมแบบ
Tier เดียวกันกับพวกคอนราดหรือว่า up พวก up กว่านี้นะอย่างแบบ W สมุยแล้วมันแพงอะมาลดีฟก็แพงอยู่แล้วนะ
แล้วก็คือโรงแรมมันเป็นเกาะใช่ไหมพอมันเป็นเกาะมันก็ต้องแบบจองเป็นแบบ half board หรือว่า full board อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปนี่คืออยู่ในแต่โรงแรมอ่ะ ก็กินข้าวอะไรก็กินที่โรงแรมทำกิจกรรมพักผ่อน อ่ะเสื้อ เสื้อเนี่ยมากองกองไว้ตรงนี้เลย อันนี้คือเสื้อเป็นแบบ hood แขนสั้นนะครับ แต่ว่าเป็นผ้าแบบเสื้อยืดธรรมดาของ Matter นะ ก็ไปเผื่อคิดว่าน่ารักดี คือไปทะเลมันก็ต้องแบบแขนสั้นหรือว่าโชว์แขนนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันร้อนไง อันนี้ก็น่าจะเข้ากันได้ดี อันนี้เป็นเสื้อโปโล Ralph Lauren เป็นลายแบบกะลาสี อันนี้เป็นคิดว่าไม่ได้เอาไปนี้ แต่คิดว่านี้น่าจะเป็นแบบชุดที่ใส่ไปสนามบินเป็น airport look นะ พอดีตัวมาก ใส่แล้วแบบพอดีตัวมาก อันนี้คือโปโล Hermès สีส้ม คือเป็นเสื้อที่ไม่ค่อยได้ใส่ น้ำทะเลมัลดีฟมันสีฟ้ามั้งใช่ไหมใส่เสื้อสีส้มหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบเข้ากันได้ดีเนาะ อันนี้เป็นเสื้อโปโลนะครับ Ralph Lauren นะ เป็นผ้า cotton ลายต้นมะพร้าวไม้ไผ่ อย่างเงี้ยสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็มีปก ตัวนี้คิดว่าน่าจะใส่ไปกินข้าวมั้งไม่รู้อะอันนี้คือเป็นชุดแบบว่า swimsuit แบบเผื่อบางทีเราแบบไปว่ายเล่นน้ำอะไรเงี้ยแล้วแดดมันน่าจะแรงมากๆอ่ะก็ใส่เสื้อตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้คือเสื้อ silk ทะเลคือมันต้องไปมันต้องผ้า silk เพราะว่ามันเบาสบายนี่คือ silk ของ Dolce Gabbana แต่ว่าตัวนี้คิดว่าจะไม่เอานะ เพราะว่ามันเยอะละเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามก็เอาไปเผื่อๆอันนี้คือเสื้อกล้ามของ Muji สีดำน่าจะเอาไปเผื่อๆละแล้วก็เสื้อกล้ามเหมือนกันนี่เสื้อกล้าม Muji สีขาว แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อยืด Dior Cactus นะครับคอลเลคชัน Cactus มันแบบมันจะใหญ่มากอะ loose มากๆ แล้วก็คอแบบกว้างๆหน่อยก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับแบบใส่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็เอาอันตัวนี้ไปด้วย อันนี้เสื้อกล้ามของ Saint Laurent ผู้หญิงนะ ก็ใส่ได้ จะเยอะไปไหนเนี่ยนี่ไปแค่สี่วันสามคืนเอง <laughs> อันนี้คือเสื้อไปเผื่ออีกตัวหนึ่งของ Celine เป็นคอลเลคชัน Lucky Lover อ่ะอืม ก็มาเป็นความแขนกุดไงแล้วมันก็ตัวใหญ่อะ loose นิดนึงก็เอาหน่อยแพ็คไปก่อนใส่ไปทะเล อันนี้คือเสื้อ oversize ของ Balenciaga ตอนแรกก็ดูไว้เหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าเยอะแล้วไม่ต้องดีกว่า ไม่เอา อันนี้ก็คือเสื้อ Dior ที่ตอนแรกเตรียมเอาไว้ว่าจะเอาไปเหมือนกันสีขาวอะไรเงี้ยเผื่อใส่ไปดินเนอร์แต่ว่าไม่เอาเยอะละ <laughs> อันนี้คือเสื้อโปโล ก็มีความเห็นปะมีความแบบดอกไม้ summer อะไรเงี้ย มีความกะลาสีด้วยแล้วผ้ามันก็บาง แต่ว่าไม่เอาเยอะละ โอเค รองเท้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไปทะเลมันต้อง espadrille ใช่ป่ะ ผมก็เอาคู่นี้ไป แต่คู่นี้น่าเป็นเป็นของ แอล วี นะ espadrille อย่างเงี้ย แต่คู่นี้น่าจะใส่ไปเลย ไม่น่าแพ็คอะมันก็มีความแบบ summer summer สานๆเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าคู่ที่จะเอาไปคู่หนึ่งน่าจะเป็นคู่นี้คือ espadrille ที่เป็นรองเท้าแตะของ Hermes ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกคน เห็นไหมอืม คู่นี้เอาไปนะแว่นตา แว่นตาเนี่ยคิดว่าจะเอาไปสองอัน อันหนึ่งก็คือเป็นแว่นกันแดดเพราะแดดมันน่าจะร้อนมากใช่ไหมครับ คืออันนี้ อันนี้คือของ Gentle Monster ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ย อืม แว่นอันที่สองก็จะเป็นเป็นแว่นแบบสีๆนิดหนึ่งอันนี้แฟชั่นหน่อยนี่คือแว่นของ Dior ผู้หญิงนะ ก็จะมีความแบบเหลือบๆเห็นปะสีฟ้าข้างบนสีแดงข้างล่างอะไรเงี้ยใหญ่ๆหน่อยใส่มาตกๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้ อืมอันนี้ก็น่าจะเอาไปแว่นกันแดดใส่ไปแล้วหมวกเออหมวกหมวกเนี่ยผมนึกถึงหมวกแบบสันสาน bucket hat ใช่ป่ะก็คืออันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ Celine แล้วก็เอาอีกอันไปด้วย raffia raffia คือสันสานนะเหมือนกันนี่สีดำนี่ของ Prada นะครับ แล้วก็เอาหมวกแก๊ปไปอันนึงเผื่อไว้ให้มันแบบเป็นลุคแบบอีกลุคนึงอะ sport sport หน่อยทำไมผมเป็นแบบเนี้ย <laughs> ก็หมวกนี้นี่คือหมวก Hermes หมวกแก๊ป สีแบบเขียวเยี่ยวม้านะครับเอาอุปกรณ์เครื่องสำอางอะไรพวกนี้ไปด้วยซึ่งผมใส่ไว้ในนี้ละอันนี้คือ Goyard อ่า Toiletry นะรุ่น Boeing สีฟ้านะครับซื้อมานานมากแล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละ นะถ้าเป็นชิ้นหลักๆเนี่ยพวกครีมต่างๆเนี่ยผมใช้แบบเอา traveling size ไปของ Chanel นะ ได้มาอันนี้อันนี้แอบดีอะ Hydra Beauty ป่ะเป็นน้ำตบแบบอารมณ์เจลหน่อยมันก็จะแบบให้แบบความชุ่มชื้นนิดนึงดีชอบแล้วก็แอบเผื่อเอาพวก makeup อะไปอย่างที่เคยบอกว่า makeup Chanel อะดีมากนะแต่งแบบผู้ชายแต่งยังไงให้มันแบบเหมือนไม่แต่งอะไรเงี้ยเอาพวกนี้ไปด้วย water based tint อะไรเงี้ยครับมันต้องมีแปรงด้วยนะอันนี้แอบเขิน <laughs> มันต้องมีแปรงแบบไอ้ water based tint เมื่อกี้มันต้องใช้แปรงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ใช้แปรงใหญ่ๆผมไม่ชอบใช้แปรงเล็กแปรงเล็กมันวนช้าอะไรเงี้ยแปรงใหญ่มันก็จะเร็วดีพอเราแต่งหน้าเราก็ต้องแบบมี ทำความสะอาดใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดผมใช้ก็ต้องเอาไปด้วยไม่งั้นเป็นสิวอะผมใช้แบบที่เช็ดเครื่องสำอางนี่ของ Sisley นะครับแล้วก็เอาสำลี แผ่นไปหน่อยนึงคือโรงแรมมันอาจจะมีแหละแต่ว่าเราก็กันไว้ก่อนเผื่อแล้วก็พวกกันแดดอะไรเงี้ยทาตัวมันน่าจะแบบแดดน่าจะโหดอยู่อะก็ก็เอาพวกนี้ไปด้วยประมาณนี้อ้ออุปกรณ์ทำผมทำผมเนี่ยคือไปทะเลอ่ะไม่ได้เซ็ตอะไรมากก็ใช้อันนี้อันนี้คือ Sea Salt Spray ทำให้ผมแบบตั้งๆได้นิดหน่อยเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จะบอกคือเอา Dyson ไปด้วยงงไหม Dyson Airwrap อันเนี้ยอันเนี้ยมันแอบแบบดีมากจริงๆนะคือราคามันสูงผมซื้อมา สองหมื่น แล้วพอมาใช้จริงอ่ะผมว่าดีมากโดยเฉพาะหัวนี้
หัวนี้มันคือหัวม้วนใช่ไหมครับของผู้หญิงเนาะแต่ว่าผมว่าเอามาประยุกต์ใช้ มันทำให้แบบเป็นแสกอะได้ง่ายขึ้น
แล้วก็หัวนี้ก็อาจจะทำให้มันแบบยกโคนได้อะไรเงี้ยอันนี้คือหัวปกติอะไรเงี้ยก็ไว้แบบเป่าผมได้ซึ่งอาจจะงงว่าเอาไปทำไมเอาไปเพราะว่าผมไปเช็คไฟฟ้าใน Google นะมัลดีฟมันใช้ไฟได้กับอุปกรณ์พวกนี้ของเมืองไทยแล้วจะขนไปยังไงก็คิดว่าจะขนใส่อันนี้อันนี้มันเป็นของแถมของ Dyson แหละไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่ามันก็สะดวกในการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็จะใส่ ใส่ด้ามใส่หัวใส่อะไรเงี้ยเห็นไหม ตัวอย่างนะ เนี่ยครับพอเราแพ็คไส้ได้มันก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเดินทางไปได้ที่อื่นอ่ะได้ง่ายน้ำหอมเออน้ำหอมเนี่ยเอากลิ่นนี้ไปเพราะว่ากลิ่นนี้มันมีความเป็นแบบ summer scene อ่ะคือ Hermes Detail นะก็จะมีกลิ่นดินกลิ่นแบบ verbena นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ Hermes หรูแล้วก็แบบเหมาะกับหน้าร้อนได้ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวที่สำคัญคือไม่เปรี้ยวแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งไปเผื่ออันนี้คือของ Jo Malone Grapefruit นะครับอันนี้มันเป็นกลิ่นแบบยูนิเซ็กซ์มันก็จะมีความแบบซ่าๆสดชื่นสดชื่นหน่อยเผื่อแบบอยากฉีดแต่ว่ากลิ่นมันก็จะไม่ค่อยทนมากอันนี้คือ Grapefruit Cologne ของ Jo Malone accessory อื่นๆเอาอะไรไปอีกคิดเอาไว้ว่าคืออย่างที่ผมเคยบอกอะ summer มันต้อง overload อุปกรณ์ใช่ไหมเพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าแบบโชว์ผิวน้อยชิ้นเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบใส่ overload นิดนึงมันจะได้แบบไม่จืดอะไรเงี้ยอันนี้คือสร้อยสร้อยแฟชั่นจิวเวลรี่ของ Saint Laurent นะมีความเป็นเป็นรูปหยดน้ำเนี่ยมีความเป็นแบบพี่มาร์กอะไรเงี้ยแล้วก็เอาสร้อยทองไปอันนี้สร้อย Love Pink Gold ของ Cartier ทำไมเอาไปเยอะ
ก็ไปเที่ยวไงไปเที่ยวถ่ายรูปถูกไหมไปเที่ยวสมัยนี้มันไม่เหมือนแบบไปเที่ยวสมัยก่อนเนาะมันคือการถ่ายรูปอะไปแบบมาลดีฟมันก็สวยอะเราจ่ายอะไรที่มันแพงเราก็ต้องแบบเราต้องใช้ให้คุ้ม
แล้วก็มีพวกแบบ accessory เป็น fine jewelry อื่นๆอีก ผมเอาอันนี้ไปเอา Cartier Juste un Clou นะครับ แล้วก็ต่างหูเอาอีกอันนึงไปคือคือต่างหู Love เนี่ยนะอีกอันหนึ่งที่เอาไปก็คือ Ear Cuff ของ Chanel นะ Coco Crush ที่บอกเคยเคยบอกไว้แล้วแล้วว่ามันแบบใส่แบบหนีบได้ วิธีการใส่คือมันจะมีด้านขวาเนี้ยมันจะมีความหนาใช่ไหมให้เอาอันเนี้ยใส่ไปข้างหน้า เพราะว่ามันจะเข้ากับหูเราอันนี้ผมเอาส่วนที่มันหนาเออเอามาไว้ข้างหน้าละก็ใส่จากข้างบนเนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ครบยัง ครบแล้วเอากระเป๋ากระเป๋าเนี่ยเอาใบนี้ไป คือแซงหลุยนะครับ Goyard สีส้มนะ สีส้มขาว แล้วก็ใบเนี้ยคือเล็งเอาไว้เหมือนกันคือ Keepall Monogram Mirror ใช่ไหมใช่ อันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ก็คิดว่าจะเอาไปดีไหมเพราะว่ามันน่าจะแบบถ่ายรูปสวยมันสะท้อนแสงบนทะเลอะไรเงี้ยอันนี้คือของที่จะเอาไปทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวจะลงไปแพ็คข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยว่าแพ็คของกระเป๋าอะไรยังไงนะ ก็คอยติดตาม stay tuned นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คกระเป๋านะ จะมาให้ดูว่า Rimowa เนี่ยมันมี สอง รุ่นที่ผมมีนะ นี่คือรุ่นที่เรียกว่ารุ่น Trunk อันนี้คือรุ่นที่เป็นรุ่น original นะ size Cabin size L อันนี้คือ Trunk Plus มั้ง คือความต่างกันอะถ้าไม่ดูเรื่อง material อะคือ Trunk อะมันจะมีความด้านหนึ่งที่มันหนา กับด้านหนึ่งที่มันเล็ก ถูกไหมส่วน Cabin เนี่ยมันจะเท่ากัน วัสดุเนี่ยอันนี้คือเป็นวัสดุที่เป็น อลูมิเนียมเนาะสี silver นี่คือเป็น matte พลาสติกมั้งไม่รู้ว่าคาร์บอนคาร์บอเนตอะไรเนี่ย สีดำนะ แล้วก็สัญลักษณ์อันนึงอ่ะจุดเด่นของ Rimowa ก็คือสิ่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีคือสมัยก่อนอ่ะมันดึงออกมาได้ อย่างเงี้ย แล้วมันก็สามารถเอามาเกี่ยวกับกระเป๋าเล็กๆน้อยๆอ่ะได้ทำให้มันแบบแขวนไว้ตรงนี้ได้ แต่ว่ารุ่นใหม่อ่ะเขาไม่ทำแล้วคือถ้าเป็นอย่าง trunk อย่างเงี้ยไม่มี ตอนแรกผมคิดเอาไว้ว่าจะเอารุ่นนี้ไป แต่ว่าดูทรงแล้วอะไม่น่ารอด เพราะว่าเรามีสิ่งนี้จ้า ไอ้ Dyson Airwrap เมื่อกี้ครับ คือมันหนาไง พอมันหนาปุ๊บอะมันต้องไว้ตรงนี้ เพราะถ้าไว้อันเนี้ยมันไม่พอไง เพราะมันจะมี partition กั้นแบ่งของสองฟากอีกอะสิ่งเนี้ยมันก็จะไม่พอนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องเอา Trunk Plus อันนี้ไป โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เราก็แพ็คของเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง ของอะมันไม่ได้เยอะนะสรุปแล้วใส่มาด้านเดียว เห็นไหมด้านซ้ายด้านขวานี่ไม่มีอะไรเลย มีแค่โล่งๆ แล้วก็ใส่หมวกนิดหน่อย คือจริงๆแล้วเราควรจะแยกฝั่งแหละ แต่ว่าผมไม่อยากให้ของด้านซ้ายอะมันกลิ้งไปกลิ้งมา เพราะมันมีพวกแบบ toiletry นะ เครื่องสำอาง มี Dyson มันหนักอะ่ะ ก็เลยต้องเอาเสื้อผ้ามายัดยัดเอาไว้ให้มันแบบให้มันคงที่ไว้เนาะ อาจจะมีหมวกเด้งๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ผมแยกพวกอุปกรณ์พวกอ่าจิวเวลรี่อะไรเงี้ยใส่ซองเอาไว้มันจะได้แบบง่าย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง LufyyyKoon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปมัลดีฟเดี๋ยวจะไปถ่าย vlog มาให้ดูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย